ยาย ยาย เนี่ย ซื้อของมาให้นี่ กับข้าว
ไหนได้หยัง
โอ้ ได้หลายอย่างอยู่
แต่พ่อถากหญ้ามองหาตาอยู่
นี่ลาบเลือด
โอ้ ไปซื้อกับข้าวมา
เออ ลาบเลือด
มาข่อย เออ ไปถากหญ้าเอิ้นหาตาก็บ่เห็น ถากอยู่คนเดียว บอกว่าตาไปทางใด โอ้ ไปซื้อกับข้าวมา ไหนได้หยังแน่ เบิ่งดู
ลาบเลือด
นี่ เออ เดี๋ยวค่อยถากเนาะ ปาด ลาบเลือด
ปิ้งหมู
หมูปิ้ง
หมูปิ้งจ้ะ
จะมาปิ้งหมูหรือหมูปิ้ง เออ ได้หยังอีก
อันนี้ ผัดลูกชิ้น
ผัดลูกชิ้น
ใส่กุ้ง
เออ ใส่ถุงไว้ ปาด อีหยังอีกนั่นน่ะ
อันนี้น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋
โอ้ ของแซ่บตัวนี้ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวจังกินข้าวปลา มีที่ไปกินดิบเลยตินี่ ลาบเลือดนี่
โอ้ ขั่วจักหน่อยแม่เว้ย
ไปคั่ว โอ้ ลาบเลือดแดงจึ่งครึ่งเลย ถ้ากินดิบก็พอปานผีปอบไปเนาะ เอาไปคั่วจักหน่อยเนาะ
ข้อยย่านมันติด
โอ้ย สมมติถากหญ้าอยู่คนเดียวมองหาก็บ่เห็นเว้ย นึกว่าหายไปทางใด เออเนาะ
ซื้อกับข้าวให้กินก็ดีแล้ว
อุตส่าห์ไปถากหญ้าอยู่คนเดียวว่าตาไปทางใด เห็นแวบๆ ที่ใดได้ ไปซื้อกับข้าวปานใด ไปเดี๋ยวเอาไปคั่วเนาะตาเนาะ เออ คั่วลาบเลือดก่อน กินดิบก็บ่ มันกระดึกกระดื่นเว้ย มันลาบเลือดไว้เนาะ คั่วเอา เอ้ย กินดิบหลายก็ โอ้ย แดงจึ่งครึ่งเนาะ มันผีปอบไปเนาะ
ข้อยย่านมันติดปากข้อย
ต้องคั่วก่อน ฆ่าเชื้อ เออ เฮ้ย เนี่ย
นะ มันแดงปานใด
ปาด
โธ่ แดงแป๊ดเลยเนาะ
นี่เราเขาเรียกลาบเลือดเนาะ เลือดแท้ คั่วให้มันสุกก่อนแม่ คั่วให้มันสุกแน่นี่ กินดิบๆ จังใดเว้ย มันคือมันแดงโพดเว้ยเนาะ ไผจะไปกล้ากินเนาะ เดี๋ยวปรุงเครื่อง ใส่ผงจักหน่อยเนาะ อ๋อ เดี๋ยว ให้มันสุกในว่าเห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ แดงจึงครึ่งอยู่ กินแล้วมันจักกระเดียมปากไว้เนาะ
กินแดดเลย
แซ่บเว้ย จะสุกๆ กินแล้วจะได้เฮ็ดงานไปถากหญ้าเด้อ กินแล้วไปซอยยายถากหญ้าเนี่ย เมื่อวานถากอยู่คนเดียวไหม
คนยังไปซื้อกับข้าวเนาะ
เออ ตามองหาตาไปทางไหนเนาะ แวบๆ มัวแต่ถากหญ้าคนเดียว ที่ไหนได้ไปซื้อกับข้าว เออ ดีคือกันเว้ยเนาะ อู้ ถุงหนึ่งก็หลายคือกันเนาะ
30 บาทพุ้นเนาะ
บ่แม่นว่า 30 บาทก็อิ่มเนาะ ไม่ใช่ 30 บาทรักษาทุกโรค เออ กินลาบเลือดไว้วันนี้ คือมาหลายแต่เนาะวันนี้ เอาสุกเลยบ่ตา
ให้มันสุกพอดีๆ พอ จังสิแซ่บ ให้มันสุกขาวจั๊วะหลายมันก็บ่แซ่บ
เออ มันยังแดงอยู่เนาะ โอ้ย หอมแล้ว
โอ้ หอมแท้
แป๊บนึงก่อน เออ วันนี้กิน เอาลาบสุก
บ่แม่นลาบเลือดเลย บัดทีนี้ลาบสุกเด้อ
เออ สุกแล้วดีแล้ว สุกพระอนามัย ชิมบ่วะ ชิมเบิ่งก่อนนะ
ชิมเบิ่งตัว
ตอนก่อน
เค็มบ่
เออ มันเป็นตอนเลย เฮ้ย ร้อน แซ่บ
พอแล้ววะยาย
เดี๋ยวตา เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาก่อน ไปซื้อ จืดไปหน่อยเว้ย เอาไหม เอาไหม จืด เขาซื้อเขาเนาะ เขาก็มาปรุงเอาเองตัว เขาเฮ็ดหลายมันก็ปรุงบ่ค่อยทั่วถึงดอก เขาก็มาปรุงเอาเอง พอนะ สุกละ โอ้ <laughs> สุกหมดแล้ว
ยังชั่วดี
เอ้ยลาบเลือดกลายเป็นลาบสุกแล้ว เอาอย่างนี้แหละดีแล้ว โอ้ ลาบเลือดกลายเป็นลาบสุกแล้วที กินเถอะบาดนี้สุกแล้วเห็นไหม
น่าแซ่บแหละ
เอ้ยลาบเลือดกลายเป็นลาบสุกแล้วไปลาตาเราไปกินเถอะ
ไป ยายเอาหม้อข้าวมาเร็วหิวแล้ว
เดี๋ยว
หิวแล้วหิวแล้ว กินก็ลาบเลือด ลาบเลือดเป็นลาบสุกแล้ว สุกแบบนี้ก็เยอะแซ่บ
ตั้งท่ากินแล้วติ
อ้าว กินแล้วเนาะหิวแล้ว
โอ้ยกินแต่เช้า
เอาทัพพีมาบ่นะ
เออตาสังเกตดูเอา <laughs> เออ
จุกฝาหม้อก็ได้เนาะ
มันบ่ฝามันหักตา
โอ้
นี่ ต้องใส่ไม้ฝาหม้อพิเศษ
เดี๋ยวตักเขาก่อน
ฝาหม้อพิเศษเอ้ย โอ้มีตังซื้อหม้อใหม่เนาะตาเนาะ
หายากหายากหม้อแบบนี้
นี่ มันรุดเลยนี่มันหายนี่มันโดนแล้วมัน10 กว่าปีแล้วนี่ ไอ้หูจับมันก็เลยรุดเลยหาไม้มา
กินละยายเอ้ยหิวแล้ว
นี่ เออหม้อพิเศษอ้าวตักให้ตาให้ยายด้วยก่อนอะไร
ตักเอาเองอย่าเอาน้อยเอาหลาย
ยายไม่กินหลายดอกยายกลัวอ้วน แซ่บบ่
แซ่บฮะ
โอ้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 กินข้าวเด้อใครก็ได้ กินน้ำกันเด้อนี่ ยายสุกยาย มึกยายแปะยายเป๊ะยายแต๋วยายน้อยมากินน้ำกันเด้อ กินลาบเลือดสุก แซ่บบ่ตา
แซ่บเนาะ
โอ้มันมีเครื่องในด้วยนี่เนาะ เครื่องใน
หลายปีเราไม่ได้กิน
แซ่บเนาะ จืดไปหน่อยไหมตา
หน่อยนึง
เอาน้ำปลาไหม
เอาไม่เหยาะจักหน่อยปะ
ใส่ไหม เนาะ เรียกเขาก็ได้ว่าพี่น้องเอิ้นมากินลาบเลือดน้ำกันเด้อ เลือดจักน้อยก็ได้ เลือดจักน้อยก็ได้ ใส่น้ำปลาน้ำปลา
พอพอ
แน่บ่พอ <laughs> เออ แต่ไม่แต่ก่อนเขานั่งอย่างนี้แหละตาเอ้ยเขานั่งพับเพียบ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจิเกม
มามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อลาบเลือด เดี๋ยวจะว่าบ่เอิ้น ลาบเลือดมันกลายเป็นลาบสุกแล้ว
ขัวเนาะ
คั่วตัวเนาะ
บ่กล้ากินเว้ย บ่คือแต่ก่อน
โอ้ย เดี๋ยวกับข้าวไปเลย แซ่บเนาะ ลาบเลือดกลายเป็นลาบสุกเอ้ยสุกก็แซ่บ ดิบกินแล้วมันจักกระเดื่อมปากเนาะ
ย่างมันติดเลาะปากนะ เกิดติดเลาะปากแดงจึ้งๆนี่ว่าทาลิปสติก
นี่ว่าเป็นปอบอีกอะ แซ่บเลย พี่น้องกินข้าวกับอิหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
<coughs> กินกับปลากระป๋อง กับหัวปีนะสองเวลาแล้ว กินนะเถอะ
แซ่บเนาะ
โอ้ตอนตับตัวนี้
ลาบสุก ลาบเลือดกลายเป็นลาบสุก สุกก็แซ่บได้ เออในใส่มัน โอ้มีใส่ด้วย
เครื่องใน
เครื่องใน แซ่บ
เครื่องใน
อร่อยอร่อย เดี๋ยวเอาน้ำกินก่อน กินกินกิน กินหลายๆเด้อตา อ่ะ นี่น้ำกิน ยายอิ่มแล้ว ยายจะกินน้ำเต้าหู้
ยายก็แกงใส่บาตรมัน
โอ้ย กินน้ำเต้าหู้ก่อน โอ้ย ซื้อมาให้ยายกินดีแท้ ปาท่องโก๋ก็มี โอ้ นี่น้ำเต้าหู้ คือดีแท้นอบาดนี้ เออ น้ำเต้าหู้ ตากินบ่น้ำเต้าหู้
บ่
กินแล้วเฮ็ดงานเฮ็ดการแหน่เด้อ นอนอยู่แต่ในบ้านหลาย ซอยกันเฮ็ดแหน่ กินแล้วอ่ะ
มันแดดเนาะ
น้ำเต้าหู้
เอ้ย มันถือแก้วเนาะ
โอ้ หลายแท้ ยายจะกินไม่หมด ปีกอีหยังเนาะ โอ้ ของโก มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วกินปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ <coughs> ชิมดูก่อน แซ่บเนาะ ขึ้นเหี่ยวใช่ปะ <laughs> แซ่บแซ่บ กินให้อิ่มเด้อตา ยายกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋แล้ว กินแล้วจะได้เฮ็ดงานเนาะ ไปนี่เนาะตาเนาะ ปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ จุ่มเลยกินโลด เตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อบาดเนี่ย